สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ วันนี้มาโหมโรงก่อนที่เพลงของลิซ่าเพลงใหม่จะถูกปล่อยออกมานะครับ นั่นก็คือ New Woman นะฮะที่เธอจะ featuring กับโรซาเรียนะฮะศิลปินดังเช่นเดียวกัน โดยเพลงจะถูกปล่อยออกมาในวันพรุ่งนี้นะฮะเวลา 7 นาฬิกานะฮะเราก็จะได้เห็นลิซ่าเพลงใหม่สุดสับสุดปังที่จะรวมพลังกันกับโรเซล่าซึ่งได้เห็น teaser ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปล่อยออกมาแค่ 13 วินาทีเท่านั้น ดูน้อยนะฮะแต่ว่าลงรายละเอียดทุก detail น่าติดตามมาก ใช้คำว่า MV teaser แน่นอนครับ มี MV อย่างแน่นอน เราจะได้เห็นกันวันพรุ่งนี้แล้ว คือใน teaser เนี่ยนะฮะขึ้นมาด้วยคำว่าลิซ่าและก็ลิซ่าก็นั่งอยู่ในห้องนะเหมือนกับห้องเรียน ข้างหลังนี่มีรูปดาวนะฮะ Rockstar ครับ แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยที่เปิดดูหนังสือ Rockstar ซึ่งตัวหนังสือนะฮะในหนังสือนี้ใช้คำว่า Alter Ego ไม่ใช่คำว่า Rockstar หรือ New Woman เหมือนกับกำลังบอกว่าฉันกำลังจะสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา ที่จะปังกว่าเดิม และลิซ่าก็มาในชุดขน fur นะฮะแล้วก็ผมสีบลอนด์เป็นลุคแสกกลางนะครับ ซึ่งเราก็เห็นลิซ่าทำแล้วก็รู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็ดูสวยนะเราไม่ค่อยได้เห็นแสกเราเคยเห็นนะแต่สีบลอนด์สว่างๆแบบนี้ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนรู้สึกว้าว ก็เหมือนกับ Alter Ego นั่นแหละนะฮะที่เธอบอกเอาไว้ในหนังสือ เหมือนกับว่าจะโชว์ในภาพลักษณ์ใหม่ของเธอนะลิซ่าคนเดิมอาจจะมาด้วยความน่ารักสดใส แต่ลิซ่าลุคใหม่นี้นะมีความเป็นร็อกมีความเป็น fierce ถือว่าสวยแปลกตานะฮะสมกับคำว่า New Woman ซึ่งลุคผมดำก็มีนะครับแต่ว่านอกจากจะโฟกัสไปที่ลุคของลิซ่าแล้วก็ยังโฟกัสที่โทรศัพท์นะเหมือนกับพาเราย้อนยุคไปยังยุค Y2K นะโทรศัพท์นี่ก็เป็นรุ่นเก่านะฮะแต่ว่าจุดไฟเผาละลายไปหมดแล้วในช่วงท้าย แต่บอกเลยนะครับดูแบบนี้แรปไฟลุกอย่างแน่แท้ ซึ่งก่อนหน้านั้นลิซ่าก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แล้ว เหมือนราวกับว่าที่เธอตัดสินใจเนี่ยนะได้มาทำค่ายใหม่ของเธอเนี่ยเธอพูดผ่าน magazine ของ Elle Magazine โดยบอกเอาไว้ว่า ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เมื่อล่าสุด คือตัวฉันที่พูดว่าฉันชอบอะไรและไม่ชอบอะไร ฉันคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าหากฉันพูดว่าอ่ะก็โอเค คนก็จะไม่รู้ว่าฉันโอเคกับมันจริงหรือเปล่า เพราะงั้นฉันต้องพูดมันออกมาเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่มาว่าแบบครึ่งๆกลางๆ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนประเภทที่แสดงความรู้สึกเก่ง แต่ตอนนี้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นและกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดนะ สิ่งที่เธอจะนำเสนอต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่เธอคิดและชื่นชอบนะครับ มันถึงเวลาที่เธอจะได้โชว์ศักยภาพที่แท้จริงของเธอออกมานะครับ เพราะฉะนั้นรอชมผลงานต่อไปของลิซ่าได้เลยครับ เพราะมันออกมาจากตัวตนของเธอ สิ่งที่เธออยากแสดงออก สิ่งที่เธอคิดที่อยากจะทำนะครับ วันนี้เธอได้สานต่อเจตนารมณ์นั้น ด้วยการเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด และต้องมาดูครับว่า New Woman จะออกมาแบบไหนนะครับ ในขณะที่ Rockstar ก็กำลังพุ่งทะยานไปยัง 150 ล้านแตกไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ 151 ล้านใน 1 เดือนนะก็ไปเรื่อยๆ ยิ่งเพลงนี้มาบวกทวีคูณขึ้นนะคนยิ่งย้อนกลับไปฟังมากขึ้น เพื่อความต่อเนื่องนั่นเอง ฉะนั้นช่วยกันดันลิซ่าอีกครั้งหนึ่งครับ เพลงนี้ต้องเอาให้สุดนะคนไทยของเราช่วยกันอีกครั้ง คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวเจอกันกับการวิเคราะห์พูดคุยกับเพลงใหม่ของลิซ่าแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ